สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าสว่างบุญนะครับผม ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ องค์เจดีย์500 องค์สีทองครับทุกคน เรียงรายเลยครับผม โอบล้อมพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่เจดีย์องค์ประธานข้างบนนะครับทุกคน สวยงามมากเลยครับผม ตอนนี้นะครับ แสงแดดนะครับ สาดซัดเข้ามาที่องค์เจดีย์น้อยแต่ละองค์นะครับ ถึง 500 องค์นะครับ ทุกคน สวยงามวิจิตรมากเลยครับผม แล้วก็มีทางขึ้นนะครับ เป็นอุโมงค์ทางขึ้นซุ้มเข้าไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมพาขึ้นไปครับ ก็จะเป็นบันไดนะครับ ทอดยาวให้เรานะครับ เดินขึ้นไปสักการะนะครับ ทุกคนที่วัดป่าสว่างบุญที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาครึ่งทางแล้วครับ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ ซ้ายขวาก็ยังเต็มไปด้วยองค์เจดีย์นะครับ ทุกคน สวยงามมากเลยครับ อากาศดีนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวพาขึ้นไปดูองค์เจดีย์นะครับ โอเคนี่เป็นทางขึ้นนะครับ ก็เนี่ยครับทุกคน องค์เจดีย์นะครับ ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทุกคนก็จะมีผู้คนนะครับมาไหว้สักการะนะครับ สวยมากเลยครับ ข้างบนเพดานก็จะประดับด้วยกระจกสีนะครับ ทุกคน ให้ลวดลายสีสันที่วิจิตรงดงามมากเลยครับ ทุกคน ก็จะเป็นเนี่ยครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทุกคน ก็จะมีคนมาไหว้สักการะเยอะเลยครับ แล้วก็มีบูชาด้วยดอกไม้สีเหลืองนะครับ เราก็สามารถบูชาซื้อที่ข้างล่างบริเวณที่เราจะขึ้นมาที่สักการะข้างบนเนี่ยนะครับ ทุกคน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาเดินวนนะครับ ก็จะมีคนเดินมาไหว้สักการะนะครับ ก็จะมีบันไดทางขึ้นนะครับ ทุกคน มีหลายฝั่งเลยครับผมทุกคน ก็แล้วแต่สะดวกจะขึ้นทางไหนนะครับ แล้วก็บริเวณตัววัดก็จะมีพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้เยอะเลยครับ ทุกคนก็จะมีหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็มีพระให้เรากราบสักการะข้างล่างนะครับ เนี่ยครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวนะครับทุกคนวัดป่าสว่างบุญอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผม มาไหว้พระทำบุญนะครับทุกคน จิตใจจะได้สดชื่นนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับ สาธุครับทุกคน สวยมากเลยครับผมวัดป่าสว่างบุญ แก่งคอยสระบุรีครับผม